ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกับกับผมเช่นเคยนะครับบ่าวโจ้บางอุบลอีกแล้วครับท่านนะครับวันนี้เราพบกันนะฮะที่ช่อง YouTube รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์อีกแล้วครับท่าน นะครับวันนี้ก็พบกันเช่นเคยครับกับภารกิจนะฮะนำตัวเจ้า แมวนะฮะเข้าทำการซ่อมบำรุงนะฮะหลังจากที่เราได้ทำการซื้อขายกับคุณลูกค้าไปนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นคันที่สี่นะครับหลังจากที่เราได้ทำการรู้จักกันกับคุณลูกค้าปีนี้ก็เป็นปีที่สี่นะฮะคุณลูกค้าก็อุดหนุนเราทุกๆปีนะครับก็บอกว่าคันเก่าอายุการใช้งานนะครับเริ่มอ่า ถอยนะครับก็คุณลูกค้าก็ปล่อยคันเก่าออกนะครับแล้วก็มาซื้อคันใหม่นะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นคันที่สี่นะครับที่ได้ทำการ อ่าซื้อขายกับทางบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเราเนาะนะฮะเดี๋ยวเรามาดู ก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะ ให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับตัวนี้นะฮะเป็นอ่าสามหนึ่งสอง ดี นะนะครับตัวนี้เป็นปีสองพันสิบสองครับนี่ตัวนี้มาแบบสวยสดงดงามเดี๋ยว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 ผมขออนุญาตอ่า ติดเครื่องอ่าเดินให้มาตรง ที่สว่างสว่างก่อนนะฮะอันนี้หลังจากที่ นะฮะกับผมนะฮะได้ทำการโอ้ เดี๋ยวนะ อันนี้เราเพิ่งจะโพสต์ไปเมื่อเช้าครับ อันนี้มีกล้องมองหลังนะฮะปีสองพันสิบสอง นะครับ ชั่วโมงทำงานอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย นะฮะ นะครับเดี๋ยวผมจะเดิน เดินออก เดินออกมาดูก่อน เอาโล่งๆนะเดี๋ยวเราจะดูกันแบบละเอียดละเอียดนะฮะ คันนี้อย่างที่ผมบอกไปนะฮะตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสอง ครับ อันนี้ผมไม่ได้เร่งเครื่องนะครับนี่ แค่ขีดเดียวนะ ดูน้องเขาเดินนะ รถเดินขีดเดียวนะก็ถือว่าระบบน้องเขาสมบูรณ์มากครับ เอาแบบติดเครื่องไว้เนาะ เราติดเครื่องหรือ ดับเครื่องดีนะเดี๋ยวเราดูหน้าจอก่อน เดี๋ยวผมจะให้ดูกล้อง นี่เป็นกล้องมองหลังนะ ก็ อ่ะ กล้องปกติ เปิดนะครับเปิดความแอร์ก่อน โอเค เดี๋ยวดูภายในก่อนก็ได้ครับนะครับ ของมาสวยมากครับ ดูภายในนะครับ สวยครับ ลูกบนนะ ตัวนี้มากับชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ เจ็ดพัน มองเห็นแล้วเนาะ พอดีมือหนึ่งก็ถือ iPad นะ อีกมือหนึ่งเราก็ถือ iPad สี่พันเจ็ดร้อยสิบเก้า ชั่วโมงนะนะครับ ตัวนี้ก็ เดี๋ยวอึ๊บ นี่ ปึ๊บ ตัวนี้ก็ถือได้ว่ามา อ่าถือได้ว่ามาสวยสดงดงามนะครับ ดูช่วงล่าง เดี๋ยวให้ดูช่วงล่างสวยครับ ดูริมสปอร์เกตครับ หนาครับ หนาเลย โซ่ สวยครับตัวนี้สวยนะดู ข้างล่าง ไม่มีสนิมเลยนะ อันนี้มาสวยมากนะกับชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย นะฮะ เรามาดูทางฝั่งทางด้าน หน้าเครื่องยนต์ สวยครับ ทุกอย่าง ก็ทุกอย่างมาครบครับ อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับเมื่อกี้ต้องบอกอ่า เอฟ ซี ก่อนนะเพราะตัวนี้เรายังไม่ได้ล้าง สามหนึ่งสอง ดี ปี สองพันสิบสอง นะครับตัวนี้มีกล้องมองหลังนะครับผม นะครับ นี่นะครับก็ บรรท้ายครับสวยสดงดงาม นี่ อันนี้เราอยู่กันกับบรรยากาศตอนเย็นๆนะฮะ นี่ครับสวย สวยมากครับนี่ดูนะครับโอ้ถ้าเป็นผมนี่ไม่ทำสีนะแต่ทีนี้อ่าคุณลูกค้านะครับบอกว่าทำสีนะฮะทำสีใหม่หมดเลยดูดูเฟรมฝั่งนี้ครับ สวยมาก นี่ครับ ดูดินโอเคครับ สวยจริงครับอันนี้ ดูโซ่หนาเอี้ยครับ โก้ก็โลโก้แคท สวยครับ ดูด่านหน้าครับ นี่เป็นปีสองพันสิบสองนะ นะครับ ปีสองพันสิบสอง เดือนที่เดือนสิบปีสองพันสิบสองเดือนสิบ กระบอกดำครับ สวยมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมอ่าเปิดปั๊มให้ดูก่อน นี่เขาเปลี่ยนมาหลังสุดครับ สามพันแปดร้อยสิบห้า ชั่วโมงนะฮะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาครับฝั่งทางนี้นะฮะ สี่พัน ห้า นะฮะ ครับ โอ้สวยมากครับคันนี้ สวยจริงครับ ปั๊มนะครับ โอ้ถ้าใครได้คันนี้ไปเนี่ยรับรองครับไม่ผิดหวังครับนี่ โอ้สีเดิม ครับตัวนี้ ก็ พอเราทำการโพสนะครับคุณลูกค้ามาเจอก็ จองเลยนะดูดู ดูทางด้านของ นะ ปั๊มคอนโดครับ สวยกิ๊บเลยครับ นะครับ ฝากระโปรงหลังนะ นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดฝากระโปรงขึ้น โอ้โหสวยครับ หลองบอยเลยครับ ที่บอกไปครับนี้ผมยังไม่ได้ล้าง สวยครับคันนี้สวยมาก เดิมๆนะฮะ นี่ แล้วก็เช่นเคยอะต่อไปครับมีกล้องมองหลัง ว้าว กล้องทำไมขากล้องทำไมวันนี้เป็นตึกตักตึกตักครับ สวยงาม ยิงบอก สวยครับ บอกนี้ยังไม่ได้ถอด สวยครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูรายการกันนะฮะ เดี๋ยวขอว่าง ตัวนี้เอกสารก่อน นี่รายการฮะ ยาวเลย นะครับก็มีนะฮะ เช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันนะฮะพร้อมไส้กรองนะฮะทุกจุดเลยนะครับตัวนี้อ๋ออันนี้เราจะทำการติดตั้งระบบรายหัวเจาะให้คุณลูกค้าด้วยนะครับ นี่ เดี๋ยวรายหัวเจาะอันนี้เราต้องทำการติดตั้งให้ใหม่นะ นี่ ปุ้งกีก็เดี๋ยวเปลี่ยนฟันนะฮะ ปุ้งกีเปลี่ยนฟันแล้วก็เสริมข้าง ให้โอ้นี่มีตะขออยู่แล้วครับ ด้านหลังก็ เดี๋ยวเสริมให้ใหม่นะครับด้านหลัง แล้วก็ เช็คเปลี่ยนซีกระบอกนะฮะเช็คความร้อนนะฮะเช็คบูชสลักนะฮะเช็ครั่วซึมนะฮะล้างหม้อน้ำ นะฮะ อ่าซ่อมบงกีให้ใหม่นะฮะเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่นะฮะตัวนี้ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้คุณลูกค้าครับแล้วก็ทำสีใหม่นะทั้งคันนะฮะส่งฟรี นะฮะมหาชัยหรือ นะฮะรำลูกกาคลองสิบนะฮะก็แต่ยังไม่แน่ใจนะฮะว่าคุณลูกค้าจะให้เราไปส่งที่ไหนนะครับ โอ้แต่สวยมากครับคันนี้ ปีสองพันสิบสองนะฮะ สวยครับสวยสวย นะครับเดี๋ยวผมก็ นะครับเดี๋ยวผมก็จะเดินนะฮะน้องเขานะครับไป ที่ แผนกซ่อมครับ ก็วันนี้ เอา ลงลงเสย ครับเดี๋ยวเราจะเดินน้องเข้าไปนะฮะ อันนี้เราจะเข้าทางนี้ เพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาไปที่ เดินโอ้ยเดินไปทางโน้นก็ได้ เนี่ยวางให้มันดีๆก่อน อ่า นะเดี๋ยวเรามาดู ว่าอยู่ทำไมมันไม่เย็นนะก็มีลมร้อนเข้ามา เออเย็นแล้ว เอาวันนี้นะเดี๋ยวนะเดี๋ยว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  นี่เราก็จะมีส่งฮะอีกหนึ่งคันนะเป็น พี ซี ร้อย ยี่สิบนะครับ ร้อยยี่สิบรุ่นหก อี โอ นี่ นะครับก็หลังจากที่คุณลูกค้าฝากเราไว้ ประมาณ สองเดือนหรือสามเดือนเนาะนะวันนี้ก็ได้เวลาจัดส่งนะฮะอันนี้เราจะจัดส่งไปยังจังหวัดกาญจนบุรี นะครับนี่ ก็สิบสองล้อจอดรอแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็จะออกเดินทางกันตอนเช้าตรู่ นะครับ ก็เดี๋ยวคันนี้นะพรุ่งนี้ก็จะทำการลุยงานกัน หรือกันแต่ตอนเช้านะครับเดี๋ยวให้พี่น้อยทำหน้าที่นะ นี่ครับสองล้อนะฮะ ก็พร้อมที่ จะออกเดินทางครับ เราก็ ติดภารกิจหลายคันนะครับไม่ว่าจะเป็น อ่า ร้อยสามห้านะ อันนี้ผมเร่งเครื่องแค่ สามเองนะฮะ การทำงานของปืดป้าดปืดป้าดเลยนะ ตาเปียก สียกปืดเลยครับ อ่ะจอดตัวนี้ก่อนฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เราก็จะเอาเข้าลงซ่อมกันแต่เช้าครับ ดับเครื่องครับ เก็บของครับ เก็บของครับ เตรียมตัวกลับบ้านครับ อึ๊บ อ่า นะครับ นะครับก็พร้อมที่ จะเข้าทำการ ตรวจเช็คครับนี่ สวยสดงดงามครับ เดี๋ยว เดินไปหาช่างผู้ รับงานก่อนนะ พี่น้อยอยู่ไหนเนาะ เจอตัวแล้ว มี มีของมาแบ่งปันพี่ อ่า รับไว้ครับแล้วจะหายกดดัน โอ้ต้องใส่แว่นเหรอพี่
ต้องใส่แว่นครับไม่งั้นมองไม่เห็นแล้ว
อ่านะอันนี้ก็แผนกซ่อมครับก็จะเหลือ แผนกสีฮะเดี๋ยวเราจะไปตามหาแผนกสีกัน ตอนนี้ก็ งานโซ่ ครับงานโซ่ก็ถือว่า กระทำไปได้ดีนะไม่มีติดขัดนะฮะสำหรับงานโซ่ นี่แล้วก็จะมีงาน งานซ่อม งานซ่อมในนี้ของเรามี โอ้ร้อยยี่สิบรุ่นแปดเพิ่งจะเดินออกไปนะฮะอันนี้ก็มี เอส เค ร้อยสามห้า วาย วาย ศูนย์ห้า นะครับนี่ก็กำลังทำการตรวจเช็คครับแล้วก็ด้านข้างกันนะครับเป็น เอส เค ร้อยสามห้า วาย วาย ศูนย์หก นะครับนี่ ครับก็สองล็อกครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นขยะอาจารย์เด่น จารย์เด่น อันนี้แผนกช่างสีครับ มีของมาฝากนะทีมงานแมนซีลาแล้วฮะ รับไว้ก็จะหายกดดันนะฮะอันนี้ ก็จะมี ดี ห้า บี นะฮะ ดี ห้า บี นะฮะ ดี ห้า บี อันนี้ของลูกค้าเด้อนะครับไม่ใช่ของบางนานะครับ อันนี้คุณลูกค้าให้มาทำเคี่ยงนะฮะ เคี่ยงพังนะฮะ ก็ทีมงานสายดันเช่นเคย นะฮะ พรุ่งนี้ที่เราจะเข้าคิวทำนะครับ ก็จะมีสามหนึ่งสองดี เขาเขาเขาลงวันวันวันออกให้อาจารย์โอ้
ส่งเรียบร้อย
ยอด นะครับ นะครับก็ ภารกิจนะฮะนำเจ้า อ่าสามหนึ่งสองดีนะครับ มาให้ทีมช่างก็เสร็จสรรพเรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ นะครับแล้วเราก็ จะอัปเดตให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ได้ชมกันเรื่อยๆนะครับว่าเดี๋ยวนี้เรามีกำลังทำตัวไหนอยู่นะครับ แล้วก็ คันไหนแล้วก็ คันไหนแล้วก็หลายๆคันนะครับ แล้วก็เรากำลังทำอะไรอยู่นะครับ ส่วนงานสีเด้อนะครับ งานสีสำหรับท่านใดนะที่ อ่าติดตามทางเรื่องงานสีงานสีนี่ก็ชุกมากครับ งานสีนี่มี อ่า พี ซี ร้อยยี่สิบรุ่นแปด เอส เค ร้อยสามสิบห้า แอล ซี คอยาว นะครับ แล้วก็ อ่ายังอีกเนาะ ร้อยสามห้านี่ออกมาแล้ว แล้วก็อะไรอีก โอ้ย มีสามคันนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ก็จะประมาณนี้ครับ อ่ะ นะครับสุดท้ายนี้นะกับผมนะครับบ่าวโจ้เมืองอุบลนะฮะพร้อมกับทีมงานบางนาแทรคเตอร์ทุกท่านนะฮะก็ต้องขอตัวลา เอฟ ซี ไปก่อนครับเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าเด้อสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ